หอสมุดของอาซุโกะ ภายในเรื่องนี้มีเนื้อหาที่เข้าข่ายระดับธงสีเขียว อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมเรื่องประเภทนี้นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่วงสนับสนุนผลงานของคนไทยนั่นเองนะคะ เรื่องที่จะแนะนำในครั้งนี้มีชื่อว่า ชีวิตหมอสัตว์ที่โลกแฟนตาซีมันไม่ง่ายเลยนะครับ เป็นผลงานของคุณจินเซนั่นเองนะคะ เรื่องย่อนะคะ มีอยู่ว่า ตัวเอกของเรานะคะ เป็นสัตวแพทย์ชื่อวารินนะคะ อยู่ดีๆเนี่ยไปโผล่ในโลกแฟนตาซีที่มีแต่อมนุษย์เต็มไปหมดเลยได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วพอไปถึงเนี่ยก็ต้องหาทางใช้ชีวิตรอดให้ได้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยเลือกที่จะทำงานเดิมนั่นก็คือเป็นสัตวแพทย์นั่นเองนะคะ แต่ด้วยความที่โลกปัจจุบันกับโลกที่วารินอยู่เนี่ย ในตอนนี้เนาะมันมีมุมมองต่างกันในเรื่องของการมองสัตว์อะไรเงี้ยค่ะทำให้คำพูดของวารินที่ดูปกติอ่ะมันจะเป็นเหมือนตลกหน้าตายอ่ะมันกลายเป็นคำพูดที่แบบมันไม่เป็นมุกอีกแล้วต่อไปมันจะเป็นคำพูดที่แสนโหดเหี้ยมที่ออกมาจากปากหมอนั่นเองนะคะ ตลกมากเลย feel มัน <laughs> ตลกมากๆเลยนั่งอ่านแล้วก็ได้แต่นั่งขำ วันหนึ่งนะคะเขาต้องรักษาคนไข้ที่มาจากกลุ่มมาเฟียปอมโกเล่ family นะคะ ซึ่งแน่นอนอ่ะชีวิตเขาถูกแขวนไว้ตั้งแต่ บอกว่าต้องรักษาคนของกลุ่มมาเฟียแล้วเขานึกว่าจะต้องมาแบบเอ้ยรักษาหัวหน้ามาเฟียเนี่ยต้องเป็นแบบผู้ชายหน้าโหดๆแบบอุ้ยตัวใหญ่มากๆเลยแน่ๆอ๋อแต่ไม่ใช่ค่ะคนที่ จะต้องรักษาให้นะคะเป็นหมาปอมที่โดนอุ้มไว้อยู่ในหน้าปกเล่มนั่นเองนะคะหมาปอมค่ะน่ารักมากบอกเลยแต่ว่าเป็น หัวหน้ามาเฟียนะคะ <laughs> แล้วก็คนที่อุ้มดอนอยู่นะคะเป็นมือขวาของดอนชื่อมิคาเอลเป็นหมาป่าสีดำนะคะซึ่งมีชื่อเสียงเรียงนามในหลายๆด้านมากในโลกมืดนะคะ ตัวเขาเนี่ย แม้จะอยู่ต่อหน้าหมอตัวเอกของเราวารินนะคะดูแบบไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะแต่เจ้าตัว วารินก็ไม่เชื่อนะคะว่าเขาไม่มีพิษไม่มีภัย <laughs> จากการรักษาในครั้งนี้นะคะที่ได้รักษาหัวหน้ามาเฟียเนี่ยทำให้วารินเนี่ยตกอยู่ในอันตราย นั่นเองนะคะเพราะว่า มีคนที่แบบจ้องจะเล่นงานกลุ่ม ปอมโกเล่ family ทำให้นะคะมิคาเอลที่แอบสนใจในตัววารินอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ย พาไปดูบ้านใหม่นั่นเองนะคะก็คือตกลงกันเรื่องย้ายบ้านจะได้มีความรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ทีเนี้ย พอไปอยู่ในบ้านปุ๊บ มาดูบ้านใหม่ใช่ไหมคะ วารินนะคะก็เลยโดนฝีมือการทำอาหารของมิคาเอลตก แล้วก็เลยตกลงมาอยู่ย้ายมาอยู่ที่บ้านของมิคาเอลนั่นเองนะคะว่าง่ายๆก็คือแอบหลอกเขามาอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะโดนมิคาเอลตบเพราะงั้นเราจะอยู่นิ่งๆไม่พูดอะไรมากกว่านี้นะคะโอเคเรื่องราวของหมาป่าที่ทำตัวเป็นหมาบ้านไม่มีพิษมีภัยกับสัตวแพทย์ที่ถ้าเพื่อการรักษาคนไข้เราจะไม่มีการยั้งมือใดๆรวมถึงยั้งปากด้วยนั่นเองนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าสนุกมากหนูหลงไปอ่านมังงะมาตอนหนึ่งใช่ไหมคะหลังจากนั้นหนูก็ยาวเลยตั้งแต่มังงะแล้วก็ซื้อเป็นเล่มมาอ่านนะคะเป็นเล่มในอีบุ๊กเป็นนิยายแล้วก็มังงะมาอ่านรวดเดียวจบเลย สนุกมากๆเลยค่ะ แบบ คือมันสนุกอะมันเป็นBL comedy ที่มีความรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของตัวของมันเองแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของ โรค ในสัตว์ด้วยเพราะว่าตัวทางนักเขียนนะคะเขาเป็นมีอาชีพหลักเกี่ยวกับด้านนี้เขาก็เลยแบบว่า อยากเขียนเรื่องอะไรแบบนี้ออกมานะคะเพราะงั้นสำหรับคนที่ชอบ BL comedy โดยที่ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรหนักมากเนี่ยแนะนำมากๆเลยค่ะอาจจะมีฉากที่ว่าแบบ โหดร้ายนิดนึงอย่างเช่นแบบฉากต่อสู้อาจจะมีเลือดบ้างฉากโหดเหี้ยมบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเรื่องใสๆตลกๆของคุณหมอหน้าตายนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ในงาน CA นะคะที่จะถึงในอาทิตย์หน้าหรือเปล่านะเอาใหม่เราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่เราจะพูดเป็นวันนั่นเองนะคะงาน CA10 ที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะจะมี comic เล่ม2นะคะวางขายที่งานด้วยถ้าใครสนใจนะคะอย่าลืมไปซื้อกันนะคะแล้วก็มังงะเล่ม1ก็จะมี reprint ไปวางด้วยเช่นกันนะคะส่วนตัวหนูรออีบุ๊กอยู่นั่นเองนะคะเพราะหนูไม่มีที่เก็บแล้วหนูกลัวซื้อไม่เก็บแล้วหนังสือมันจะพังเหมือนเล่มก่อนที่หนูซื้อมา <laughs> นะคะยังไงก็ถ้าท่านไหนสนใจสามารถแวะไปอ่านได้นะคะมีทั้งใน Read อะไรแล้วก็ในเว็บเลยนะคะเดี๋ยวหนูแปะลิงก์ไว้ในdescription ข้างล่างนี้นะคะถ้ายังไงฝากสนับสนุนด้วยนะคะ